สวัสดีครับมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม Bike Nice shop นะฮะคือคันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะ เลขไมล์หมื่นหกนะครับผมเลขไมล์หมื่นหกนะคันนี้ คือรถคันนี้นะเป็นปีสองพันสิบห้าผมก็ไม่เชื่อนะ คือตอนที่ผมไปซื้อผมก็ไม่เชื่อว่าเอ้ยเลขไมล์หมื่นหกจริงเหรอวะอันนี้มันปีสองพันสิบห้านะ ปีสองพันสิบห้าคันนี้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ หกเจ็ด ปีไม่ไม่ดิประมาณกี่ปีอะสองพันสิบห้า ยี่สิบเจ็ด แปด ปีนะประมาณเจ็ดปีอะนะครับรถไมล์หมื่นหกจริงเหรอครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ ผมก็เลยมาดูโซ่สเตอร์นะครับอะ อะไรที่ผมบอกว่าไมล์หมื่นหกนะครับโซ่สเตอร์นะครับ อ่ะเรามาดูโซ่สเตอร์สเตอร์โซ่เนี่ยยังเป็นเอ่อยังเป็นโซ่จากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมโซ่จากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับต้องบอกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยผมก็เลยเออมั่นใจว่าคงคงหมื่นหกจริงนะ หมื่นหกจริงนะนะเออโซ่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะแต่ว่าตอนแรกผมซื้อโซ่มาแล้วกะจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเออ เอาไว้ถ่ายวิดีโอก่อนนะครับขายเสร็จลูกค้าขายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ เปลี่ยนโซ่ให้ใหม่เลยนะครับผมยางหลังตอนแรกยางยางหลังผมก็จะไม่เปลี่ยนแต่ว่าผมเปลี่ยนให้ใหม่มันไม่ค่อยสวยครับมันแข็งไปหมดแล้วนะครับผมโอเคนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าสีแดงนะสีแดง Yamaha สวยดีนะครับผมคันนี้จะเป็น Yamaha MT ศูนย์ สาม นะครับผมจดปีสองเอ่อจดปีสิบ สองพันสิบห้านะครับคศสิบห้านะครับรุ่นปีสิบห้าเลยนะครับผมสีแดงโอเคสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะผมว่าสวยอะนะครับผมอาจจะมีร่องรอยขนมงขนแมวการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับต่างการใช้งานคือเจ้าของเดิมเนี่ยใช้โคตรน้อยนะใช้โคตรน้อยเราดูรอบคันกันมา ไฟหน้าสวยๆนะไฟเลี้ยวเดิมจากโรงงานมีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะมีปลอกแฮนด์แต่งมานะครับมีก้านบงก้านเบรกแต่งมานะก้านบงก้านเบรกคลัตช์แต่งมานะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมกระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี แต่งมานะครับอุดกระจก ก็ใส่มาด้วยนะประมาณนี้น็อตทองนะครับผมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานประมาณนี้นะสนิมนี่ นี่อ่ะ Bike Nice shop ก็เบิกให้ใหม่ได้นะครับคุยมามาคุยได้นะราคามาคุยได้ Bike Nice shop สบายๆอยู่แล้วครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจและได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับดูฮะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้โช้คก็สวยๆนะดูโช้คครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดทั้งสิ้นนะแม็กหมึกอะไรก็โอเคนะครับยางหน้าโอเคยางหน้ายังเหลือเยอะนะครับเส้นก็ยังอยู่นะครับกาดหม้อน้ำแต่งมานะครับผมอกล่างสีแดงสวยเลยเครื่องเป็นไง เครื่องเรามาดูนะครับ เครื่องก็โอเคนะสวยดูฮะสวยนะครับผมอ่ะมานี่ฮะสีลงสีลอกเนี่ยคือปกติเลยนะนะเพราะว่าขามันโดนตรงนี้นะครับเบิกใหม่ก็มาหลักร้อยนะครับร้อยสองร้อยกว่าบาทนะไฟลงไฟลิ่งสวยนะครับผมชุดสีสวยๆนะชุดสีอาจจะมีซีดนิดเดียวนะนี่อันนั้นเนี่ยอาจจะมีร่องรอยการใช้งานประมาณนี้นะนี่มันไม่ได้มีรอยนะครับแค่สีมันลอกนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้แหละฮะสวิงอาร์มสวยๆคือรถโดยรวมผมว่ามันสวยมากนะครับมือหนึ่งแสนแปดนะฮะผมขายแค่เจ็ดหมื่นห้าพันเอาละ ราคานี้แล้วกันนะครับผมได้สาม ร้อย เอ็ม ที ศูนย์ สาม ไปเลยนะครับท้ายเดิมจากโรงงานนะอ่ะมีไฟท้ายแต่งด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแต่ว่ามันมีท้ายเดิมให้มานะท้ายเดิมให้มาใครอยากใส่ท้ายสั้นก็มีไฟเลี้ยวในตัวเลยครับมีสายพร้อมเลยนะครับเปลี่ยนได้เลยนะฮะใส่ท้ายสั้นสวยได้เลยนะ อ่ะ จานบงจานเบรกนะครับ จานเบรกหลังเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะมากผ้าเบรกเต็มนะครับผม swing arm สวยท่อ full นะท่อเป็นท่อ full ทำมานะครับเนี่ย full ทั้งเส้นเลยนะครับอ่ะ full ทั้งเส้นมีจุกด้วยนะครับมีจุกลดเสียงด้วยถ้าอยากลั่นกว่านี้ก็เอาจุกลดเสียงออกได้นะครับประมาณนี้ทั้งเส้นเลยนะ อืมอ่ะ ชุดสีข้างหลังก็โอเคสวยนะครับผมนี่อาจจะมีร่องรอยประมาณนี้นะมันไม่ได้แตกมันหรือว่ามันไม่ได้หักไม่มีรอยล้มอะไรนะครับเนี่ยเพราะตอนขี่ขาโดนี่นะครับอ่ะ สีลอกนิดหน่อยอ่ะเครื่องนี้ก็สวยนะครับเครื่องนี้สวยเลย นะเครื่องสวยๆเลยนะครับเครื่องสวยๆเลยมา อ่ะชุดทรงชุดสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับอาจจะมีสติ๊กเกอร์ซีดเห็นไหมสติ๊กเกอร์ซีดๆบางนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยคือรถอ่ะคือเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับประมาณนี้เลยโช้คฝั่งนี้ก็สวยนะครับจานเบรกหน้านี่ต้องว่าโอ้โหแทบไม่สึกเลยนะแทบไม่สึกเลยผ้าเบรกเต็มๆนะใช้ยาวๆนะประมาณนี้เลยนะอ่ะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ นะ อ่ะโอเคคราวนี้เรามาดูระบบไฟนะครับผมข้างบนก็สวยๆนะคำตรงคำเตือนอะไรก็อยู่ครบนะครับประมาณนี้ อยู่ครบนะครับอ่ะมา เลขไมล์หมื่นหกอย่างที่บอกครับหมื่นหกอ่ะหมื่นหกโอเคนะฮะถือว่าใช้น้อยมากนะโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกัน เครื่องระบบไฟดีมากนะครับ เครื่องระบบไฟโคตรดีเลยผมพูดตรงว่าโคตรดีนะ คือพร้อมใช้งานเลยนะครับใช้งานเลย ประมาณนี้นะฮะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม ใครหาสีแดงอยู่ คันนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถศูนย์บาทฟรีดาวออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะครับผ่อน สองพันห้าร้อย ฟังไม่ผิดครับออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย แค่สี่ปีนะครับโคตรถูกนะครับโคตรถูกเลยนะฮะเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะลดได้นิดหน่อยนะครับลองมาดูครับผมลดได้นิดหน่อย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับสี่ปี สองพันห้าร้อย สี่ปีจบเลยนะครับผมผมเปลี่ยนโซ่ให้ด้วยนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้อะไรให้ด้วยคือค่าไฟนงไฟแนนซ์ค่าประกันรถหายอะไรผม ดูแลให้หมดนะลูกค้าไปในช็อปนะดูแลให้หมดเลยนะครับผมโอเคนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับรถสวยๆเข้าอีกหลายคันนะครับผมดูนินจาสี่ไอ้นินจาสามร้อยนินจาสามร้อยนู่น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 นี่หล่อไหมโคตรหล่อเลยนะฮะฟรีดาวเหมือนกันนะเออโอเค โอเคขอบคุณมากนะครับ